บทที่107มือเดียวสามารถเอาชนะ10ได้5วันต่อมาฉินมู่ก็มาถึงเมืองเจียงหลิงมณฑลเจียงหลิงเจริญรุ่งเรืองกว่าเมืองอื่นๆที่เขาเคยเห็นระหว่างทางมาก มณฑลเจียงหลิงเกือบทั้งหมดสร้างอยู่บนแม่น้ำสายนี้ไม่ใช่หยงเจียง แต่เป็นจินเจียง ดังนั้นเจียงหลิงจึงถูกเรียกว่าจินหลิงด้วย แม่น้ำจินเจียงปั่นป่วนและน้ำก็กว้างใหญ่เท่าทะเลเมืองเจียงหลิงเดิมสร้างขึ้นบนโอเอซิสในแม่น้ำอันกว้างใหญ่ อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาเมืองก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นและเรือแล่นไปมาหนาแน่น เมืองจึงขยายตัวและมีการก่อสร้างขนาดใหญ่ ผู้ปกครองเมืองเจียงหลิงในเวลานั้นเป็นครูของรัฐในปัจจุบัน ในเวลานั้นเขาเป็นคนที่มีความสามารถและทรงพลังอยู่แล้วแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่ไม่ธรรมดา เขาเรียกช่างฝีมือที่มีทักษะมากมายและพลังเหนือธรรมชาตินับไม่ถ้วนมาตอกเสาหินลึกๆบนแม่น้ำ เสาหินแต่ละเสามีความยาว100 ฟุตรวมแล้วมีมากกว่า300-800 เสาด้านบนของกองหินนั้นอยู่สูงจากผิวน้ำประมาณ30 ฟุต ซึ่งทำให้เรือขนาดใหญ่สามารถแล่นผ่านด้านล่างได้และให้น้ำท่วมไหลผ่านได้อย่างสงบ หยานคังและช่างฝีมือที่มีทักษะและพลังเหนือธรรมชาติเหล่านั้นใช้หินก้อนใหญ่ปูถนน ใช้พลังเหนือธรรมชาติเพื่อรักษาเสถียรภาพและขยายเมืองเจียงหลิงนี่เป็นโครงการขนาดใหญ่ พลังเหนือธรรมชาติหลายหมื่นคนทำงานที่นี่เป็นเวลา10 ปีเพื่อสร้างเมืองใหม่ให้เสร็จสมบูรณ์ มีหลังคาโปร่งแสงใต้เมืองใหม่สำหรับให้แสงสว่างหลังคาโปร่งแสงใช้สำหรับระบายน้ำในช่วงฝนตกหนัก และท่าเรือบางส่วนสร้างขึ้นใต้เมืองโดยเชื่อมต่อด้วยเชือก นอกจากนี้ยังมีท่าเรือขนาดใหญ่และขนาดเล็กอยู่ริมเมืองและเรือที่เข้าออกมักจะหยุดที่นี่เพื่อขนถ่ายสินค้า สถานที่แห่งนี้มีความเจริญรุ่งเรืองมากจึงเรียกอีกอย่างว่าเมืองหลวงเล็ก นักวิชาการในสมัยนั้นวิจารณ์ว่าเจ้าเมืองเจียงหลิงถูกสงสัยว่าก่อกบฏ และเมืองเจียงหลิงที่เพิ่งสร้างขึ้นใหม่ได้ตัดเส้นเลือดมังกรของจักรวรรดิ ดังนั้นจักรพรรดิจึงสังหารเขา บางคนยังกล่าวอีกว่าเจ้าเมืองเจียงหลิงสร้างหัวมังกรบนแม่น้ำเจียงหลิงและวางแผนต่อต้านกฎหมาย หลังจากที่หยานคังทำสำเร็จเขาก็ถูกเรียกตัวไปที่เมืองหลวงหลายคนคิดว่าจักรพรรดิต้องการฆ่าเขา แต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าเจ้าชายหยานเฟิงในขณะนั้นจะชื่นชมเขามาก เจ้าชายหยานเฟิงเป็นคนที่มีพรสวรรค์และกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมหลังจากขึ้นครองบัลลังก์ เขาได้เลื่อนตำแหน่งเจ้าดินแดนหยานคังซ้ำแล้วซ้ำเล่าและในไม่ช้าก็เลื่อนตำแหน่งให้เขาเป็นปรมาจารย์แห่งจักรวรรดิ ฉินมู่ได้ยินเรื่องราวที่น่าสนใจเหล่านี้จากคนพายเรือและเขาไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ อย่างไรก็ตามเขาชื่นชมพรสวรรค์ของปรมาจารย์แห่งจักรวรรดิ และความสามารถของจักรพรรดิหยานเฟิงในการรับรู้และจ้างคน บนเรือลำเดียวกันกับเขามีนักวิชาการบางคนจากเมืองเจียงหลิงบางคนจากครอบครัวที่ยากจน และบางคนจากครอบครัวที่ร่ำรวยฉินมู่ถามไปรอบๆและพบว่าคนส่วนใหญ่เหล่านี้มาจากโรงเรียนประถม และมหาวิทยาลัยเดียวกันในเมืองเจียงหลิง ฉินมู่รู้สึกประหลาดใจและถามเกี่ยวกับโรงเรียนประถมและมหาวิทยาลัยในเมืองเจียงหลิง จากนั้นเขาก็รู้เหตุผล โรงเรียนประถมและมหาวิทยาลัยได้รับการจัดตั้งโดยปรมาจารย์แห่งจักรพรรดิหยานคัง และได้รับการส่งเสริมไปทั่วประเทศ ปรมาจารย์แห่งจักรพรรดิกล่าวกับจักรพรรดิหยานเฟิงว่าเมื่อบุคคลอายุได้8 ขวบ ตั้งแต่เจ้าชายและขุนนางไปจนถึงเด็กๆของประชาชนทั่วไปทุกคนจะเข้าเรียนในโรงเรียนประถม และได้รับการสั่งสอนการชี้นำมารยาทกฎของการก้าวไปข้างหน้าและถอยกลับพิธีกรรมและดนตรี การยิงธนูและการขับรถม้าการอ่านคณิตศาสตร์การฝึกฝนและการสร้างหลักฐานสังเกตพรสวรรค์ของพวกเขา สอนพวกเขาตามความถนัดปลุกจิตวิญญาณของพวกเขาฝ่ากำแพงแห่งความศักดิ์สิทธิ์ และเลือกพวกเขาเข้ามหาวิทยาลัย อาจารย์จักรพรรดิยังกล่าวกับจักรพรรดิหยานเฟิงว่าเมื่อพวกเขาอายุได้15 ปี ตั้งแต่ลูกชายคนโตของจักรพรรดิและลูกชายคนอื่นๆไปจนถึงลูกชายของขุนนางรัฐมนตรี เจ้าหน้าที่ และขุนนางรวมถึงคนที่มีความสามารถมากที่สุดในสามัญชนทุกคนจะเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยสอนพลังเหนือธรรมชาติวิชาดาบวิธีปรับปรุงจิตใจฝึกฝนตนเองและปกครองผู้อื่น และสอนพลังเหนือธรรมชาติและความรู้ทางวิชาการตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน นักวิชาการของมหาวิทยาลัยล้วนเป็นศิษย์ของจักรพรรดิและพวกเขาไม่จำเป็นต้องนับถือลัทธิใดๆเมื่อเวลาผ่านไป ปัญหาของลัทธิต่างๆก็จะหมดไปหนึ่งอาจารย์แห่งชาติกล่าวอีกครั้งว่า หลังจากสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแล้วคุณสามารถเข้าเรียนในวิทยาลัยจักรพรรดิได้ นักวิชาการของวิทยาลัยจักรพรรดิจะได้รับการสอนวิธีการเป็นเจ้าหน้าที่และนายพล และพวกเขาจะศึกษาลัทธิเต๋าและปกครองโลก เมื่อนั้นโลกจะสงบสุขและจักรพรรดิจะวางใจได้ฉินมู่รู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อครูระดับชาติหยานคังสอนเช่นนี้ประเทศจะไม่เจริญรุ่งเรืองได้อย่างไร พื้นที่เอาตัวรอดของนิกายต่างๆในหยานคังถูกบีบคั้นโดยโรงเรียนประถมและมัธยม หากไม่มีพื้นที่อยู่อาศัยจึงไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาจะก่อกบฏ บนเรือฉินมู่หยิบคณิตศาสตร์คลาสสิกที่เขาซื้อในเมืองเจียงหลิงออกมาจากกระเป๋า ศึกษาอย่างละเอียดและจดเศษส่วนหยวนเจียลงบนกระดาษด้วยปากกาถ่าน ทันใดนั้นนักวิชาการอ้วนคนหนึ่งก็ถามว่าพี่ฉิน คุณก็จะไปที่เมืองหลวงเพื่อสอบด้วยไหม ฉินมู่พยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มใช่ฉันวางแผนที่จะไปที่เมืองหลวงเพื่อต่อสู้เพื่ออนาคตของฉัน น้องเว่ยก็จะไปสอบด้วยเหมือนกัน นักวิชาการอ้วนคนนั้นชื่อเว่ยหยงเขาพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มความปรารถนาอันยาวนาน ของฉันคือการผ่านการสอบของจักรพรรดิและเข้าเรียนที่ราชวิทยาลัยจักรดิตเพื่ออ่านหนังสือจำนวนมาก นักวิชาการอีกคนพูดด้วยรอยยิ้มน้องว่าการเข้าโรงเรียนจักรพรรดิไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คุณอายุแค่14 ปีและยังเป็นนักเรียนประถมศึกษาอยู่เลยคุณไม่สามารถเข้าโรงเรียนจักรพรรดิได้ เว่ยหยงเยเย้ยการเป็นนักเรียนมหาวิทยาลัยมันยอดเยี่ยมมากหรือคุณอาจไม่สามารถเอาชนะฉันและน้องฉินได้ นักวิชาการหลายคนหัวเราะ ฉินมู่ก็ยิ้มเช่นกันนักเรียนส่วนใหญ่ที่อยู่บนเรือลำเดียวกันกับพวกเขาจะไปที่เมืองหลวงเพื่อสอบ และต้องการเข้าโรงเรียนจักรพรรดิ มหาวิทยาลัยในเจียงหลิงสอนเฉพาะวิชาดาบและเวทมนต์ขั้นพื้นฐานเท่านั้นซึ่งไม่ครอบคลุมมากนัก อย่างไรก็ตามโรงเรียนจักรพรรดิในเมืองหลวงมีหนังสือหลายล้านเล่มซึ่งครอบคลุมทุกอย่าง ทักษะและพลังเวทมนต์เกือบทั้งหมดของโรงเรียนต่างๆในหยานคังรวบรวมอยู่ที่นี่ อาจกล่าวได้ว่านี่เป็นสถาบันการศึกษาระดับสูงสุดของจักรวรรดิ การเข้าสู่โรงเรียนจักรพรรดิเป็นเรื่องยากมากนักเรียนมหาวิทยาลัยจากทั่วประเทศกำลังต่อสู้เพื่อเข้าเรียน ในส่วนของนักเรียนประถมศึกษาพวกเขาวางแผนที่จะไปปักกิ่งโดยมักจะต้องการเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยที่นั่น นักเรียนประถมศึกษาจะเข้าเรียนในราชวิทยาลัยได้ยากกว่ามากเว้นแต่ว่าพวกเขาจะโดดเด่นเป็นพิเศษ พวกเขาอาจได้รับการรับเข้าเรียนเป็นข้อยกเว้นนักเรียนประถมศึกษาเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่สามารถผ่านการประเมินและเข้าเรียนในราชวิทยาลัยได้ทุกปี คนพายเรือบังคับเรือไปอีกฝั่ง ฉินมู่สังเกตเห็นว่าเรือลำนี้ใช้เตาเผาแร่แปรธาตุที่แปลกประหลาดมีเปลวไฟอยู่ในเตาเผาแร่แปรธาตุ ตราบใดที่ใส่หินยาเข้าไปพลังจิตวิญญาณในหินยาสามารถใช้ขับเคลื่อนเฟืองเหนือเตาเผาแร่แปรธาตุให้หมุนได้ เฟืองนำล้อเรือขนาดใหญ่มาเพื่อหมุนน้ำเหมือนกังหันน้ำเพื่อผลักเรือลำใหญ่ไปข้างหน้า คนพายเรือเพียงแค่ต้องควบคุมหางเสือและควบคุมทิศทาง ฉินมู่รู้สึกประหลาดใจ เขาเห็นสิ่งแปลกประหลาดเช่นนี้ในซากปรักหักพังอันยิ่งใหญ่ได้ที่ไหน ไม่นานหลังจากนั้นเรือลำใหญ่ก็แล่นไปที่ฝั่ง เขาและนักวิชาการหลายคนลงจากเรือและเดินตามคนอื่นๆไปไม่ไกลนักจนถึงตลาดม้าและรถม้า ฉินมู่มองไปรอบๆและเริ่มอยากรู้มากขึ้น เขาเห็นว่ามีเรือบกรถบินได้เครนมังกรดินและเรือหลายลำพร้อมที่จะไป โดยมีควันและไฟพวยพุ่งอยู่ในควัน พี่ฉินทางนี้ เว่ยหยงยืนใต้เรือและโบกมือให้เขาเรือลงจากบันไดแล้วและนักวิชาการบางคนกำลังขึ้นเรือ ฉินมู่เดินเข้าไปและมองขึ้นไปที่เรือก่อสร้างแสดงให้เห็นสีหน้าประหลาดใจ เว่ยหยงเป็นคนเปิดเผยมากและพูดด้วยรอยยิ้มการแล่นเรือบนบกนั้นขรุขระรถยนต์บินได้นั้นแพงเกินไป และเครนและมังกรดินจะต้องสัมผัสกับลมและแสงแดดการนั่งบนเรือก่อสร้างนั้นสะดวกสบายกว่า แต่ความเร็วจะช้ากว่าเล็กน้อยแต่ยังเร็วเกินไปสำหรับการคัดเลือกของสถาบัน ดังนั้นเรามาขึ้นเรือไปที่เมืองหลวงกันเถอะ ฉินมู่เห็นด้วยและพูดว่าเท่าไร เว่ยหยงหยิบหม้อไวน์ออกมาแล้วยิ้มคุณแต่งตัวดีกว่าฉันแล้วคุณยังสนใจราคาอยู่เหรอ น้องสาวจิ้งจอก ฉันซื้อหม้อไวน์ให้คุณ หูหลิงเอ๋อประหลาดใจและมีความสุขเธอจึงลุกขึ้นและขอบคุณเขาอย่างจริงจังจากนั้นก็หยิบหม้อไวน์ ฉินมู่ไปหากัปตันเพื่อจ่ายค่าโดยสารจากเจียงหลิงไปยังเมืองหลวงต้องใช้เหรียญต้าเฟิง10 เหรียญซึ่งไม่แพงเลย ท้ายที่สุดแล้วฉินมู่เคยชินกับการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วง5 วันที่ผ่านมา เขาไม่รู้เลยว่าเหรียญต้าเฟิงมีค่าแค่ไหนเขารู้เพียงว่าเขาให้เหรียญต้าเฟิง1 เหรียญแก่ฝ่ายอื่นเพื่อแลกกับอาหารและที่พัก และฝ่ายอื่นก็มีความสุขมาก ชายสองคนและจิ้งจอกขึ้นเรือไม่นานหลังจากนั้นเรือก็เต็มไปด้วยผู้โดยสาร เภสัชกรและเด็กชายคนหนึ่งเริ่มเตาเผาแร่แปรธาตุของเรือพลังแห่งยาถูกแปลงเป็นพลังเวทมนต์ และส่งไปยังประติมากรรมสัตว์สำริดที่ท้ายเรือปากใหญ่ของสัตว์สำริดพ่นไฟแรงออกมาทันที เรือค่อยๆลอยขึ้นสู่อากาศค่อยๆหันกลางอากาศเปิดใบเรือและแล่นออกไปจากเจียงหลิงมุ่งหน้าไปทางเหนือ บนเรือผู้โดยสารแต่ละคนมีห้องส่วนตัวและเรือยังมีอาหารและเครื่องดื่มไว้คอยบริการอีกด้วย เขาต้องใช้เวลาอยู่บนเรือเพียงไม่กี่วันเท่านั้น ฉินมู่ยืนอยู่บนเรือและมองลงมา เขาเห็นว่าเรือแล่นสูงขึ้นเรื่อยๆและความเร็วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น เมืองเจียงหลิงด้านล่างเล็กลงเรื่อยๆแต่เขายังคงเห็นสิ่งแปลกๆเช่นรถยนต์บิน นกและยานอวกาศบินออกจากเมืองเป็นครั้งคราวบินไปยังเมืองอื่นๆและแม่น้ำก็คึกคักมากด้วยเรือที่เข้าและออก ยานคังเป็นสถานที่มหัศจรรย์จริงๆฉินมู่ชื่นชมในใจของเขาหลิงอยู่ซิ่วพูดว่าลัทธิเต๋าและพลังเวทมนต์ของหยานคัง กำลังเปลี่ยนแปลงไปทุกวันตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องจริง เขาเห็นว่าหยานคังกำลังนำลัทธิเต๋าและพลังเวทมนต์ไปใช้กับทุกซอกทุกมุมของชีวิต อาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยและการขนส่งของคนธรรมดาก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป นี่คล้ายกับวิถีของนักบุญที่กล่าวถึงในพระสูตรต้าอยู่เทียนโมมาก วิถีของนักบุญนั้นใช้โดยผู้คนเท่านั้นในชีวิตประจำวันหยานคังทำได้ดีมาก จู่ๆเขาก็เกิดความคิดแปลกๆขึ้นในใจปรมาจารย์แห่งรัฐหยานคังจากนิกายเทียนโมของข้าด้วยหรือ นักวิชาการบางคนบนเรือกำลังฝึกศิลปะการต่อสู้และความแข็งแกร่งในการฝึกฝนของพวกเขาก็โดดเด่นมาก สิ่งที่ทำให้ฉินมู่ประหลาดใจก็คือพวกเขามักจะฝึกศิลปะการต่อสู้คาถา และดาบเหมือนกัน ฉินมู่รู้สึกสับสนการฝึกฝนเวทมนต์และดาบเหมือนกัน คนอื่นจะจับข้อบกพร่องได้ง่ายไหม ในความคิดของเขาแม้ว่านักรบจะอยู่ในระดับของการวางรากฐานแต่ความรู้ก็เป็นรากฐานเช่นกัน นักวิชาการส่วนใหญ่ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้เวทมนต์และดาบเหมือนกันด้วยวิธีนี้คนอื่นจึงจับข้อบกพร่องได้ง่าย ฉันสามารถเอาชนะนักรบ10 คนด้วยมือเดียวได้ฉินมู่ส่ายหัวในใจและศึกษาคัมภีร์คณิตศาสตร์ต่อไป มีคัมภีร์คณิตศาสตร์10 เล่มที่ตีพิมพ์โดยรัฐหยานคังเขาอ่านทั้งหมดแล้ว และเขาได้จัดเรียงสูตรหยวนเจียจำนวนมากบนกระดาษ ในเวลากลางคืนฉินมู่เดินขึ้นจากดาดฟ้าห้องมองดูดวงดาวบนท้องฟ้า จากนั้นใช้สูตรหยวนเจียเพื่อสรุปและบันทึกการคำนวณบนกระดาษ เรือก่อสร้างลอยเคว้งอยู่4 วันและค่อยๆเข้าใกล้เมืองหลวงนักวิชาการส่วนใหญ่บนเรือกำลังจะไปที่เมืองหลวงเป็นครั้งแรก พวกเขาไม่สามารถซ่อนความตื่นเต้นและนอนลงที่ด้านข้างของเรือเพื่อมองออกไป ทันใดนั้นแรงกระแทกรุนแรงก็เกิดขึ้นและเรือก่อสร้างก็เอียงไปในอากาศ นักวิชาการหลายคนไม่ยึดเกาะแน่นและตกลงมาจากเรือ คนเหล่านี้ไม่ได้ฝึกฝนพลังเวทมนต์ของการบิน และพวกเขากรีดร้องเป็นเวลานาน เรือก่อสร้างบินสูงเกินไปและจะต้องใช้เวลาสักพักจึงจะตกลงสู่พื้น ฉินมู่ขมวดคิ้วขาทั้งสองข้างของเขาถูกตรึงไว้กับเรือราวกับปืนสองกระบอก โดยถือฮูหลิงเอ๋อที่เมาสุราไว้ในมือข้างหนึ่งและเว่ยหยงที่เมาสุราไม่แพ้กันไว้ในมืออีกข้างหนึ่ง เพื่อไม่ให้ถูกเหวี่ยงออกจากเรือ ในขณะนี้มีเสียงหัวเราะดังมาจากนอกเรือและงูเหลือมยักษ์ที่ไม่อาจจินตนาการได้ก็เปิดปากใหญ่ที่เต็มไปด้วยหนาม กัดท้ายเรือและฉีกมันอย่างแรง ทุกคนบนเรือตกใจและท้ายเรือก็ถูกงูเหลือมยักษ์ย้ายกัดขาดนักวิชาการที่ยืนอยู่ใกล้ท้ายเรือตกลงมาจากเรือทีละคน และนักวิชาการหลายคนก็ถูกงูเหลือมยักษ์ย้ายกลืนเข้าไป ยังมีคนยืนอยู่บนหัวแบนของงูเหลือมยักษ์สวมชุดคลุมลายดอกไม้สีแดงและแป้งดูมีเสน่ห์มาก แต่เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์จ้องมองผู้คนบนเรือที่ตื่นตระหนกอย่างตื่นเต้น